ตอนนี้น้องเปรี้ยวมาแล้ว หงฟ้าเชิญด้วย อ้าวจับตาดูดิครับแดงสูงยาวน้ำเงินเตี้ย หมัดหนักครับน้ำเงินเนี่ย ซ้ายนับขวานับ แดงยาวใหญ่ ชอบไหนรักใครเชิญ เชิญชมได้เลยครับ
มาดูบนเวทีครับ แรงนี้หนึ่งสยามครับ สูงครับยาวด้วยทาง ยอดอุบล ยอดอุบลนี่ดูแล้วนี่เป็นประเภทมะขามครึ่งข้อครับ ประเภทหนักทุกเม็ดหนักทุกเม็ดครับ โอ้ยดูครับ เสียวแล้วครับอาจารย์มานิตเสียวแล้วครับ โอ้ยแกกะแกกะเอาเกมสั้นครับ อย่าละสายตาครับ คู่นี้อย่าละสายตาครับให้จับตาครับ ให้จับตาให้จับตาครับ มาช็อตเสียวๆครับยอดอุบ แกออกแต่ละหมัดนี่ได้ลุ้นครับ ดูครับนี่ครับโอ้ย ต้องรวบครับ ต้องรวบครับทางด้านของหนึ่งสยาม หน้าตาแกคล้ายๆกับ กุศกรสอนจุลเสนครับทางด้านของยอดอุบลครับหน้าตาเหมือนนะ หน้าตาคล้ายๆกับกุศกรน้อยครับ โอ้แม่โลครับเจาะครับ หน้านี่แดงกลับไปแล้วครับทางด้านของหนึ่งสยามครับ นี่ครับหมัดหมัดครับมาแกทิ้งทั้งไหลครับยอดอุบล ดูครับ โอ้ ต้นต้นนี่ถือว่าเสียวครับทางด้านของยอดอุบลครับ มา ทางฝั่งทีมงานทนายเอนี่สะดุ้งครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ ไปกลับที่แปดพันครับคู่นี้ครับ อาจารย์สมัยทองดีครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที โอ้ยโอ้ย อย่าอย่าเพิ่งเมาอย่าเพิ่งเมาอย่าเพิ่งเมา อย่าเพิ่งเมาครับเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน เออ
ต่อไปก็จะเป็นน้องเปรี้ยวกับหงฟ้านะครับ และเราได้ข้าวหอมกับพิงกี้ ข้าวหอม แจ้งยอดด้วยกับพิงกี้ หลังน้องเปรี้ยวกับหงฟ้าแล้วก็กุ้งเต้นกับตะวันส่งครับ ทีมงานสมบูรณ์ฟาร์ม กับทีมงานของศักดิ์คุณเด๋อทีมงานของ ธวัชชัยบุญเต็ม
อ่าดูครับ เสียงทนายเอนี่แกเสียงดังดังครับแกสอนมวย เอ่อถ้านักมวยประเภทขวัญอ่อนนี่ <laughs> โอ้ ทนายเอ
ดูไปคนละอย่างคนละแบบนะเหี่ยวดำ
ครับ น้ำเงินนี่ก็ทีมงาน
เทคนิควิธีการสอนก็แตกต่างกันไป
ที่บนสุรินทร์
ครับ บางคนก็ออก action <laughs> เวลาสอนนักมวย อ่ะ เป็นความบันเทิงครับมวยงานฉลองตราตั้งของวัดอังการรัตนนิมิตร ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุน หมู่บ้านของเราจะเจริญเราต้องช่วยกัน วัดจะเจริญก็ต้องมี ชุมชนต้องเข้าวัด เราต้องมาดูแลวัดมาช่วยกันทำบุญมาช่วยกันสร้างวัด วัดจะอยู่ได้ก็ต้องอาศัยชุมชนญาติพี่น้องญาติโยมทุกคนแหละช่วยกัน ยกสองมาดูกันนะครับมาเสียวต่อเหี่ยวดำ เสียวต่อเสียวไส้ติ่ง
ดู ดูยกสองครับ
หมัดของน้ำเงินจะทำได้ดีขนาดไหนแดงจะเข้า เงินไส้จะแตกไหมเอ่ย แดงนี่มวยเข่าครับ น้ำเงินมวยหมัด
ไม่เอาไม่เอาครับไม่แถมไม่แถมครับ เอา ว่ากันต่อครับ
คนนี้จะมีโอกาสได้ดูช็อตเด็ดไหมเอ่ย ช็อตเด็ดเด็ด
แดงนี่เป็นประเภทนักเลงเข่าครับส่วนน้ำเงินนี่ มาคล้ายๆนาลานครับสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์ครับหมัดหนักครับ โอ้โหนี่ครับซ้ายครับ มาแกเตะให้พะวงครับเตะให้พะวงครับยอดอุบล โอ้ยเอาคืนครับ คู่นี้มีเสียวครับมีเสียวครับ อย่าละสายตาอย่าละสายตาให้จับตาครับ ยกสอง โอ้ยมีศอกครับ หนึ่งสยาม ล็อกล็อกครับ ยกสองครับแดงหนึ่งสยามน้ำมันยอดอุบลครับ ยังหนักแรงครับยังโอ้ยซ้ายครับหนึ่งสยาม มาดูครับศอก เอาศอกครับหนึ่งสยาม ปรับแผนครับเอาศอกมาสู้กับหมัดครับ ไม่มีเข่าอย่างเดียวแล้วครับมีศอกด้วยครับหนึ่งสยาม โอ้โหตามแผนของทนายเอเลยครับ เอาใครจะจบสั้นครับคู่นี้ใครจะจบสั้นครับ เอาแข้งซ้ายครับหนึ่งสยาม โอ้ยศอกอีกแล้วครับหนึ่งสยาม มาตอนนี้สถานการณ์ของยอดอุบลครับโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับศอก โอ้โอ้ โอ้ยโอ้โอ้เอาเอาไม่ยังมีโต้ด้วยเข่าครับ ไม่ศอก ศอกโอ้ยหลับครับหลับครับ
โดนของแดงครับเออนี่ครับ หนักกว่าครับแดงหนักกว่าครับ ในกรณีก็หมัดหนักแต่พอแดงตั้งลำตั้งหลักได้โอ้
โอ้ นี่ครับชู
เรียบร้อยเลยครับเช็คบิน
ชูมือครับหนึ่งสยามสจโรจน์ชัยครับ
เช็คบิน ครับ
เมื่อในช่วงที่ โดนสับด้วยศอกนี่ผมดูภาพช้าจากนพิชิตนะครับ เมื่อโดนโดนกระโดงคางจนสั่นเลยนะกระโดงคางเลยสั่นครับ ขากรรไกรค้างเลยครับโดนศอกครับ โอ้ นี่ครับต้องประคองต้องพยุงเลยครับยอดอุบล โอ้ ศอกไหนหนูศอกไหน ศอกไหนที่สับศอกขวาครับซ้ายครับ